คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก สายที่ 5 คุณเอ็มครับ คุณเอ็มเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือบ้านควรย้ายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้คุณเอ็มได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ที่ทำงานโรงแรม เกี่ยวกับห้องที่มีกฎว่าห้ามปล่อยช่วงกลางคืนฮะ เหรอ แต่เมื่อไม่ทำตามเลยเกิดเรื่องหลอนขึ้นครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Last Sale มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 5 กับสายของคุณเอ็มกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเอ็ม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับคุณเอ็ม
สบายดีค่ะ
เมื่อกี้ฟังพูดถึงเรื่องขนมจีนไหม
เอาตรงๆนะพี่แจ๊ค หนูไม่ได้ฟังอะไรเพราะตอนนี้หนูไม่มีสติถ้าวันนี้ติดขัดต้องขออภัยเพราะหนูกดดันที่สุดในชีวิตกดดันกว่าคุยกับพี่แจ๊คครั้งแรกอีก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แฟนหนูนั่งฟังอยู่ข้าง
<laughs> คือแฟนเราอยากจะนั่งฟังด้วย
ๆใช่
อยากจะฟังสดด้วย
ร้อยวันพันปีอ่ะไม่เคย
คือจะไปเปิดมือถือฟังอีกห้องหนึ่งก็ไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ต้องมานั่งฟังข้าง
เอางี้เรา อย่าไปมองหน้าเขาเราหันหน้าหนี แล้วก็ปิดหน้าจอ
ๆ
โหอันนี้ตื่นเต้นจริงนะเนี่ย ตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วแฟนคุณเอ็มก็นะเอาจริงๆ อยากจะมีส่วนร่วมในการฟังเรื่องนี้ เพราะว่าจากข้อมูลที่คุณเอ็มให้ทีมงานมาแล้วผมอ่านไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยอ่ะ
คือเรื่องมันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนทุกทีที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าพี่ที่เขาฝากมาเล่าอ่ะเขาไม่ได้เจอจังๆแต่มันเป็นความรู้สึกที่เขาบอกว่าตั้งแต่ทำงานมาเขารู้สึกไม่โอเคกับเคสนี้ที่สุด
โห แล้วโรงแรมที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเฮ้ยเท่ากับว่าเราเคยฟังเรื่องมาหลายๆเรื่องที่มีคนไปเช็คอินโรงแรมและปรากฏว่าพนักงานโรงแรมให้ห้องนี้ไปแล้วก็เข้าไปพักแล้วก็เจอผีหลอกพอมาเช็คเอาท์อีกทีนึงก็จะมีพนักงานคนอื่นบอกเฮ้ยให้ห้องนี้ไปได้ยังไงห้ามนี้ก็ห้องนี้ก็ห้ามปล่อยเคสนี้คล้ายๆกันดิ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้วเคสนี้ก็คล้ายๆกันแบบนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเคสที่เราเตือนลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าดื้อ
ว้ายน่าสนใจครับ
ต่าง ต่างกันแค่นี้เองค่ะ
แล้วกฎที่โรงแรมนี้คือพนักงานห้ามปล่อยห้องนี้ช่วงกลางคืน
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห Last Sale ชื่อของโรงแรมชื่อของจังหวัดไม่ต้องระบุไม่ต้องเจาะจงนะคุณเอ็มนะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะก็สวัสดี ชาวโกสเตอร์ทุกคนนะคะสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็
ครับ
ทีมงานทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก็
หายใจลึกๆสบายๆ
กดดัน
เออไม่ได้กดดันผมนะกดดันคนนั่งข้าง
ใช่หนูกดดันคนอยู่ข้างๆค่ะก็
เออ เออ
ค่ะเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของพี่ใจค่ะ
ครับ
พี่ใจอะค่ะเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะก่อนย้ายเข้ามาในกรุงเทพ
อืม
เมื่อช่วงไม่นานที่ผ่านมาเพราะว่า ช่วงต้นปีอะเนาะบ้านเราจะเป็น high season การท่องเที่ยวก็จะบูมแกก็จะอยู่ต่างจังหวัดเป็นหลักทีนี้พอกลับมากรุงเทพอะค่ะเราก็ตามภาษาคนโรงแรมก็จะมานั่งเมาส์ส่วนใหญ่ก็จะเมาส์ลูกค้า
ครับ
เป็นเรื่องปกติแต่พี่ใจบอกว่าบอกก่อนเลยนะคะพี่ใจเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี
อืม
ไม่กลัวผีและไม่เคยเจอผี
ครับ
แต่ด้วยความที่แกอยู่หน้าบ้านนะคะมานานแกเป็น front แล้วแกเป็นระดับหัวหน้าส่วนใหญ่ถามว่าแกเคยเจอเคสเหมือนที่ ที่ผ่านมาที่ลูกค้าอย่างเช่น โวยวายว่าเจอนั่นเจอนู่นเจอนี่แกบอกมันเป็นเรื่องปกติแต่เคสนี้แกบอกว่าแกรู้สึกว่าลูกค้าไม่น่ารักที่สุดเลย
อืม อืม
ความที่แกไม่โอเคแกไม่ได้ไม่โอเคกับอะไรที่อยู่ในห้องนะคะเพราะแกไม่ได้เจอ
ครับ
แต่แกไม่โอเคกับลูกค้า
เจอลูกค้าแบบ ที่เป็นพระเจ้านี่ก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่
อืม
ค่ะคือเรื่องก็มีว่าตอนแรกอะค่ะพี่ใจเนี่ยแกย้ายไปอยู่โรงแรมเนี่ยประมาณ2-3 ปีก่อน
ครับ
พอแกย้ายไปอะค่ะหัวหน้าคนเก่าอะค่ะที่พี่ใจต้องไปแทนตำแหน่งเขาเขาก็สอนงานก่อนเขาจะไป
ครับ
โดยที่เขาบอกว่าจะมีห้องนึง ซึ่งปกติอย่างที่เราเคยฟังจากเรื่องขอย้ายงานนะคะว่ามันจะมีห้องสุดท้ายที่เป็นห้อง last sale
ครับ
มันไม่ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามแต่ แต่ห้องเนี้ยพี่ที่เป็นหัวหน้าเก่าเขาบอกว่าห้องเนี้ยพี่ขอ
อืม
มันเป็นคำขอที่ไม่ได้มาจากตัว รู้กันเองในโรงแรมมันเป็นคำขอมาจากเจ้าของเลย
โหเป็นกฎเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นกฎที่แค่เราใส่ในระบบว่า last sale แต่เราจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งแผนกแม่บ้าน
ครับ
ว่าห้องเนี้ยจะปล่อยได้ก็คือหลังตี 5
อือหือ
ถึง 4 โมงเย็น
อือหือ
ถ้าให้ลูกค้าเข้าถ้าให้ลูกค้าออกเป็นไปได้พยายามออกประมาณบ่าย 3บ่าย 3 ครึ่ง
ครับ
เพื่อให้แม่บ้านไปเคลียร์ห้อง
ครับ
แล้วก็จะปล่อยต่อเมื่ออย่างเช่นมีงานแต่ง
ครับ
แล้วห้องมันเต็มเจ้าสาวหาที่แต่งหน้าไม่ได้ก็จะปล่อยห้องนี้ให้ หรือว่าแบบว่ามีงานอีเวนต์แล้วมันไม่มีห้องเตรียมตัวแต่งตัวก็จะปล่อยห้องนี้ให้
นักจะเป็นห้องที่ไม่คิดว่าจะมีการค้างถูกไหม
จะไม่มีการค้างห้องนี้เกิดขึ้น
เออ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 
ใดๆทั้งสิ้น
โหแปลกว่ะ
ค่ะ ถามว่าห้องนี้ดีไหมห้องวิวสวยมากเลยค่ะพี่แจ็คมันเป็นวิวมุมมันเป็นกระจกทั้งบาน
ครับ ครับ
มองไปข้างนอกคือวิวทิวทัศน์ธรรมชาติมันเป็นห้องที่สวยมาก
ครับ
แต่ห้องนี้ไม่ปล่อยขายแบบข้ามคืน
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยจนกระทั่งมันมีอีเวนต์หนึ่งค่ะมา ก็มี organize มาติดต่อนั่นนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็จะมีผู้มาพักไม่ว่าจะเป็นคนที่ทาง organize จ้างมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะทำให้ห้องพักอะค่ะมันเต็ม แล้วมันเหลือแต่ห้องนี้ก็เลยปล่อยห้องเนี้ยเป็นห้องแต่งตัว
อืม
ตามเคยชินเลย
ครับ
อย่างที่กระทำกันมาตลอด ทีนี้เนี่ยค่ะบังเอิญว่างานเนี้ย มีลูกค้าท่านหนึ่งอะค่ะ ขอนามสมมุติว่าเป็นคุณเอแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณเอเนี่ยคือมาถึงอะค่ะตั้งแต่มาถึงเนี่ยไม่น่ารักกับใครเลยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบ โวยวายว่าร้อนนั่นนู่นนี่ไม่มีที่ส่วนตัวให้ฉันแต่งหน้าแต่งตัวเหรออะไรก็ตามแต่
อืม
จนกระทั่งอีเวนต์มันก็จัดช่วงเช้าอะค่ะมันก็ผ่านไปจนถึงเวลาคืนห้อง
อืม
ประมาณบ่าย 3พี่ organize อะค่ะที่เขาเป็นหัวหน้าที่ดีลกับพี่ใจเนี่ยแกก็เดินลงมา
ครับ
คุณใจคะ คือ ไม่ทราบว่าให้คุณเอเนี่ยนอนห้องนี้ได้ไหม
อืม
พี่ใจบอกว่าไม่ได้ค่ะทำไมมีปัญหาอะไรเหรอคะ
อืม
คือคุณเอเนี่ยยืนยันว่าจะนอนห้องนี้ พี่ใจแกไม่แปลกใจค่ะเพราะห้องมันสวยจริงๆวิวมันดีมุมมันได้มันไม่แปลกที่ลูกค้าอยากจะได้ห้องนี้นอน
อืม
แต่พี่ใจเนี่ยก็ยืนยันปฏิเสธยกข้ออ้างสารพัดสารพันมาตั้งแต่แบบเดี๋ยวมีลูกค้ามานอนต่อเขาก็ไม่ยอม
ครับ
ขึ้นไปคุยก็แล้วอะไรก็แล้วเขาก็ไม่ยอมอ้างว่าเฟอร์นิเจอร์ชำรุดก็แล้วเขาก็บอกเขานอนได้
อืม ทำไมเขาดื้อจังวะ
หนูแบบ อ้างทุกสารพัดสารพันแม้กระทั่งยกว่าเออเจ้าของโรงแรมบอกว่าห้องนี้มันเป็นของเขาเขาไม่สะดวกเขาก็เถียงกลับค่ะว่าอ้าวเป็นเจ้าของโรงแรมคุณก็ต้องแคร์ลูกค้าสิฉันจะนอน
เออ อ่า ปล่อยเลยเอาปล่อยเอาปล่อย
อ่ะพี่ใจก็เลยแบบ
เออ
โทรไปปรึกษาmanager hotel ก่อน manager hotel อะค่ะเขาบอกว่าห้องเนี้ยมันเป็นห้องพิเศษ
เออเออ เออ
อยู่ไปขอเจ้าของโรงแรมได้เลยว่าจะทำยังไง
เออ เออ
อ่ะก็เลยต่อสายตรงอะค่ะไปหาเจ้าของโรงแรม
ครับ
เจ้าของเขาตอบกลับมาแค่ว่า ถ้าเขานอนได้ ถ้าเขาไม่ลงมาจากห้องเนี้ยก่อน5 ทุ่ม
อืม
ห้องที่อีกห้องนึงที่คุณมีให้เขานอนอะ คุณถ้ามีแขกมาคุณปล่อยได้เลย
อ่า
แต่ถ้าเขาลงมาก่อนคุณก็ย้ายให้เขาไปนอนห้องนั้นนะถ้าเขาคิดว่าเขานอนได้
อ่า
อ่ะมีแค่นี้ พี่ใจก็เลยอ่ะโอเคปล่อยให้นอน
บางเรื่องนะมันก็ต้องปล่อยนะอย่างเงี้ยคือถ้าจะเอาอย่างนี้นะได้ค่ะจัดไปค่ะ
คือแต่ความเป็นจริงอะเราพูดแบบนั้นไม่ได้ไงคะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เราก็เลยเอาบอกเอาโอเคเราก็เลยอ้างว่าโอเคเจ้าของโรงแรมอนุญาตอ่ะคุณเอเขาก็ได้นอนสมใจเขาอะค่ะ
อืม เออ เออ
ค่ะพี่ใจเขาก็ลงมาทำงานปกติของเขาอะค่ะ พอลงมาเสร็จน้องๆข้างล่างพี่ใจเขาก็พูดเลย พี่ว่าเขาจะนอนได้ถึงกี่โมง
อืม
แล้วก็เริ่มการพนันกันวางเงินเกิดขึ้นว่า
อืม
ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มเดี๋ยวก็ลงมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางเงินกันแต่พี่ใจแกเนี่ยไม่ได้สนใจอะค่ะเพราะว่าแกบอกแล้วว่าแกไม่เชื่อเพราะแกก็ไม่เคยเจอด้วย
ครับ ครับ
อ่า จนทีเนี้ยจนมีคำพูดน้องคนนึงบอกมาว่า อุ้ยพี่เต็มที่อะ3 ทุ่มครึ่งล่าสุดเลย3
อืม
ทุ่มครึ่ง
อืม
พี่ใจก็เริ่มตังหงิดแล้ว3 ทุ่มครึ่งนี่คือฉันยังไม่เจอนะที่ว่าแขกนอนห้องนี้แสดงว่ามันต้องก่อนฉันมา
ครับ
อ่าพี่ใจก็ไม่สนใจค่ะแกก็ทำงานแกปล่อยไปจน
อืม
เวลามันผ่านไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
ครับ
เสียงลิฟต์ดังติ้ง พร้อมกับเสียงวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กมาถึงหน้าเคาน์เตอร์แก
อ่า
พร้อมตะโกนใส่แกว่านี่เธอแกล้งฉันเหรอ
อ่า
หลอกให้ฉันนอนกับผีอยู่ได้
อ้าว
แล้วทำไมไม่บอกฉัน
อ้าว
ว่าให้ฉันไปนอนที่อื่น
อ้าว
พี่ใจก็หน้าเหวอเลยแบบเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหลังจากสุดคำเนี้ยเขาเริ่มพูดจาที่ไม่น่ารัก
ครับ
เริ่มมีการด่าทอหลายๆอย่างโวยวายนั่นนู่นนี่
อืม
พอพี่ใจแกได้สติอะค่ะแกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวให้น้องพาไปนั่งตรงเล้าก่อน
อ่า
แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันเขาก็โวยวายของเขาเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ
พี่ใจก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยติดต่อ organize
ครับ
ที่เป็นคนดีลงานให้มาคุยด้วย
ครับ
กับคุณเอ สักพักหนึ่งอะค่ะระหว่างรอ organize มานางก็โวยวายเลยว่าเธอไปเอาของบนห้องของฉันลงมาเดี๋ยวนี้ฉันจะไม่นอนที่นี่แล้วพาฉันกลับกรุงเทพเดี๋ยวนี้เธอต้องรับผิดชอบ
อ่า
หลอกฉันนอนกับผี
เขาก็ไม่ได้หลอกนะอ่า
อ่ะเขาก็ไม่ได้หลอกใช่เขาบอกแล้วว่าไม่ให้นอนแต่เขาไม่ได้บอกสาเหตุนี่
อ๋อ อ๋อ ใช่
อ่า แล้วพี่ใจเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าห้องเนี้ยมันมีอะไร
ครับ
ใช่ค่ะแต่แกก็เดาๆออกแหละแต่แกก็ไม่ได้สนใจ
อ่า
จน organize ลงมามาเคลียร์กัน นั่นนู่นนี่ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวทาง
อืม
organize จะรับผิดชอบซื้อตั๋วให้เขากลับกรุงเทพคืนนั้นเลย
โอ้โห
กลับตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ ทางพี่ใจอะค่ะก็ให้ลูกน้องอะขึ้นไปเก็บของ
อืม
ทุกคนไม่มีใครรับไปเก็บของแม้แต่คนเดียวทุกคนเกี่ยงกัน
อืม ครับ
เกี่ยงกันแบบนานมากจนพี่ใจบอกว่าเอางี้ถ้าไปกันคนเดียวไม่ได้ไปกันหมดนี่เลย
เออ
แต่พี่ไม่ขึ้นไปด้วยนะเพราะพี่ต้องดูลูกค้า
ยกขโยงขึ้นไปเลย
ยกไปกันหมดเลยเอารปภรปภไปให้หมด
เออ เออ
แล้วน้องอีกคนนึงอะค่ะเขาก็บอกว่าพี่หนูเอาพระพุทธรูปอะหน้าเคาน์เตอร์เราขึ้นไปด้วยได้ไหม
โอ้โห เออ
พี่ใจก็ตัดรำคาญค่ะแกก็เลยบอกว่าอะอยากเอาอะไรเอาไปเอาไปให้หมดเลยเอาที่พวกแกสบายใจอะ
อ่า อ่า
ขึ้นไปไม่ถึง5 นาทีค่ะโหทั้งคนทั้งของลงมากันครบเลย
ครับ
ก็เก็บของให้คุณเอค่ะแล้วก็กลับกรุงเทพไป
ครับ
ทีนี้พอเช้าวันต่อมาค่ะ organize เขาก็มาคุยกับพี่ใจเขาบอกว่า คุณใจคุณรู้ไหมว่าเขาบอกผมว่าอะไร
ครับ
เขาบอกว่าเขาเกือบโดนผีในห้องคุณอะฆ่า
ฆ่าเลยเหรอ
พี่ใจก็บอก หือ อุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเขาอาจจะคือความพี่ใจยังไม่เชื่อเขาก็จะคิดเลยว่าทำงานเหนื่อย
ครับ
มโนหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
อ่าแต่ organize เขาบอกเขายืนยันเลยนะว่าแบบ อุ้ยเขาเกือบตายอ่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้ามเรื่องนี้ไปจน จนมานั่งกินข้าวกับน้องๆกันตอนเย็นๆน้องเขาก็บอกมีน้องคนนึงค่ะชื่อน้องพิมพ์เขาก็บอกว่าพี่ใจอยากรู้ไหมว่าห้องเนี้ยมีอะไรเพราะพิมพ์อยู่ตั้งแต่โรงแรมเปิด
อ่า ครับ ครับ
พิมพ์รู้พี่ใจบอกไม่ต้องเล่าอย่าเพิ่งเล่าเพราะว่าในหัวแกตอนนั้นคือมันมีแต่เรื่องงานช่วงนั้นมันลูกค้าเยอะแกไม่พร้อมที่จะรับฟังอะไรทั้งนั้นบวกกับเรื่องที่แกเจอมา2
อ่า
วันเนี้ย แกรู้สึกว่าประสาทแกเสียไปแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวแกย้ายกลับกรุงเทพอะ
ครับ
เดี๋ยวแกค่อยรู้เพราะถ้าแกรู้ตอนเนี้ยแกก็กลัวว่าแบบ จะกลายเป็นกลัวไม่กล้าเข้าห้องนั้นไปอีก
อืม ครับ
อ่ะทีนี้เราก็ปล่อยขายห้องเนี้ยค่ะไปเรื่อยๆในเวลาไทม์ไลน์ของเราไทม์เดิม
อืม
มันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรอีกเลยจนวันที่พี่ใจอะค่ะเขาจะย้ายกลับมากรุงเทพ
ครับ
น้องพิมพ์เขาก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่าห้องเนี้ยจริงๆมันเป็นห้องขายดี
อืม
มันเป็นห้องที่เจ้าของโรงแรมเนี่ยมานอนประจำด้วยซ้ำ
ครับ
จนกระทั่งมีญาติเขาอะค่ะคู่หนึ่งมาแต่งงาน
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็มีการส่งตัวเข้าหออะไรเรียบร้อยก็คือส่งห้องนี้แหละ
อืม
แต่เกิดอะไรไม่รู้อะค่ะ
อืม
เจ้าสาวเนี่ย เอาหมอนอะอุดเจ้าบ่าวคือเอาหมอนอุดหน้าเจ้าบ่าวจนตายคาเตียง
ฮะ
แล้วตัวเองไปยิงตัวตายที่ระเบียง
เฮ้ยหลังแต่งงานตอนคืนเข้าหอเลยเหรอ
คืนแต่งงานใช่ค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เคลียร์ห้องเอาพระมาสวดอะไรปกติเลย แล้วก็ปล่อยห้องปกติ ลูกค้าที่นอนไปสักพักอะค่ะประมาณสัก3-4 ทุ่มประมาณ3 ทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยก็จะมีเจอคล้ายๆกันอย่างเช่นเจอผู้หญิงเอาหมอนมาอุดหน้าบ้าง
ครับ เฮ้ย
เจอผู้หญิงยืนที่ระเบียงบ้างเจอผู้ชายนอนข้างๆบ้างในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
โอ้ประวัติโคตรน่ากลัวเลย
อ่าแล้วก็มันเจอเคสแบบนี้ซ้ำๆจน เจ้าของโรงแรมเนี่ยตัดสินใจปิดห้องนี้
อ่า
ก็ไม่ได้ขายแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนรักความสะอาดเขาจะให้แม่บ้านมาทำความสะอาด
อ่า ครับ
จนกระทั่งมันมีวันหนึ่งอะค่ะโรงแรมห้องมันเต็มแล้ว organize เนี่ยเขาหาที่แต่งตัวไม่ได้
ครับ
มันเลยจำเป็นต้องเปิดห้องนี้ให้แต่งหน้า มันก็เลยค้นพบว่าห้องเนี้ยตอนเช้ามันไม่ได้มีปัญหามันมีปัญหาตอนกลางคืน
อ่า ครับ
แล้วก็เลี่ยงที่จะไม่ให้ลูกค้าพบเจอเรื่องพวกนี้ก็เลยกำหนดเวลาในการใช้ห้องขึ้นมา
เออ
ว่าให้ใช้ตั้งแต่ประมาณตี 5เป็นต้นไปนะถึง4 โมงเย็น
ครับ
แม่บ้านทุกคนเนี่ยเขาก็จะรีบเคลียร์ห้องออกไปเพราะแม่บ้านบางคนก็เจอก็มี
เออ
แต่เขาก็จะเจอกันไม่เหมือนกันการเล่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
เออ เออ
ทีนี้เนี่ยบังเอิญมี manager คนเก่าอะค่ะเขาเป็นต่างชาติ
ครับ
เขาไม่เชื่อเหมือนวิจัยเขาบอกว่าเสียดายห้องแล้วห้องมันสวย
อืม
บางโรงแรมอะค่ะเขาจะมี benefit ให้แบบ manager ที่เป็นต่างชาติอะค่ะ
เออ
พักในโรงแรมได้
เออ
เขาก็ใช้ benefit เนี้ยมานอนห้องเนี้ย
ครับ
คือขนของขนอะไรมาเรียบร้อยเลยนะคะพี่แจ็ค
ครับ
ตอนเช้ามาก็คือขนของออกหมดแล้วก็ขอย้ายไปอีกที่หนึ่งเลย
อ่า
ก็คือจะไม่ทำงานที่นี่ต่อยอมแบบผิดสัญญากับที่เนี่ยค่ะไปทำงานที่อื่นเลย
ครับ ครับ
พี่ใจก็รู้มาแบบนี้ก่อนย้ายออก มากรุงเทพอะค่ะ
อืม
เรื่องก็มีแค่นี้เอง
อื ม ไอ้ประวัติความเป็นมาในคืนแต่งงานคืนเข้าหอ มันเกิดอะไรขึ้นในนั้นก็ไม่รู้ถูกป่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่ที่เขารับรู้มาเขารู้กันแค่นี้แต่เรื่องระหว่างนั้นอะไม่มีใครรู้
โอ้โห มันจะต้
พี่ใจก็รู้มาแค่นี้
องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวทำกันถึงขนาดนั้นไงถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผู้หญิงคือเริ่มก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
เอาหมอนอุด
ที่ตำรวจเขาสันนิษฐานแบบนั้นเพราะว่า
จมูก
เจ้าบ่าวเนี่ยเสียชีวิตก่อนมันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ยิงตัวตายที่ระเบียงอะ
ใช่
จะ
ถูก
มาจะมาทำจะเขาเรียกว่าคนเราอะมันจะยิงตัวตายก่อนแล้วมาเอาหมอนอุดตัวเองมันเป็นไปไม่ได้ใช่
มันเป็นไปไม่ได้ถูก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 
เรื่องเขาก็เลยเดากันว่าน่าจะเป็นประมาณนี้
โอ้โหแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าคนนั้นน่ะ เขาเจออะไรที่บอกว่าผีจะมาฆ่าเขาก็ไม่รู้ถูกป่ะ
ถูกค่ะ
แต่น่าจะเจอคล้ายๆกันคือเอาหมอนมาอุดจมูกทำให้หายใจไม่ออก
ใช่ค่ะ
โอ้ย แล้วยังไงอะหมายถึงว่า ทุกวันนี้ห้องนั้นก็คือไม่ปล่อยกลางคืน
ก็ ไม่ปล่อยกลางคืนค่ะก็คือแบบเราก็แค่แบบอ่ะปล่อยตอนเช้าอะไรเงี้ยเป็นห้องแต่งตรงแต่งตัวอะไรก็ว่าไปคนออกเคลียร์ห้องก็คือจบแต่เราจะไม่บอกแขกตรงๆว่า ตอนคืนเราไม่ปล่อยนะเราจะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวรีบออกหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวมีลูกค้าที่เขาจองมานอนตอนเย็นต่อเราจะใช้มุกแบบนี้ประจำเขาจะไม่บอกตรงๆว่าห้องเนี้ย
อื ม
ไม่ได้เปิดให้บริการตอนกลางคืนค่ะเขาจะบอกแค่ว่าอ๋อห้องนี้เดี๋ยวถ้า organize ใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวรีบออกหน่อยนะคะเดี๋ยว6 โมงเย็นเดี๋ยวมีแขกมาเช็คอินต่อเขาจะใช้มุกแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าแม่
เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่รู้ไม่มีใครรู้ ว่าเป็นห้องไหน
บ้านเองก็ไม่อยากเข้าไปทำห้องนี้หลังจากพระอาทิตย์ตกดินอยู่แล้วถูกไหมก็เลยต้องรีบเคลียร์ห้อง
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้โห โหน่ากลัวว่ะ
แกบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แกรู้สึกว่าแกไม่พอใจลูกค้าที่สุด
เออ
เพราะว่าคือตอนนั้นณจุดนั้นนะเขาใช้ถ้อยคำที่ไม่น่ารักเลย
อืม คือด่าเลยด่าเลย
กับการที่คุยใช่อะเป็นชุด
อือหือ
เพราะว่าเราถือว่าเราพยายามบอกเขาแล้วว่าเออเราไม่ปล่อยห้องนะและเขาเป็นคนที่เขาจะดื้อที่จะนอนเอง
อืม อืม รอฟังเรื่องจากลูกค้าท่านนั้นนะเกิดวัน <laughs> วัน
เขาคงไม่เล่าหรอกเพราะเขาก็มีชื่อระดับหนึ่ง
เออไม่แน่นะอ้าวใครจะรู้ เออเขาอาจจะฟังเดอะโค้ชอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยฉันเองฉัน เคยไปนอนฉันนี่แหละ <laughs> เฮ้ยไม่แน่นะ
เออเรื่องมันก็มีแค่นี้เองค่ะพี่แจ๊คเรื่องหนูเรื่องสั้นๆเรื่องนี้
เอ อ เออเออ นะครับน่ากลัวดีครับ Last Sale เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับโรงแรมที่หนึ่งคือ อย่างที่ เรา เคยฟังกันมาหลายๆเรื่องสมมุติว่าอันนี้คือในมุมของคนพักนะ สมมุติว่าถ้าเราไปพักเช็คอินโรงแรมแล้วสมมติ
ค่ะ
walk in เข้าไปแล้วโรงแรมบอกว่าอ๋อพอดีขออภัยนะครับคุณลูกค้าเต็มจริงๆค่ะมันไม่มีห้องว่างเลยหาที่อื่นเลย ไม่ต้องแบบเหมือนพี่คนนี้ ที่ ฉันจะนอนน่ะฉันอยากได้ห้องเนี้ย
แต่จริงๆมีห้องให้เขานอนนะคะแต่เขาไม่นอน
ไม่นอนจากนอนห้องนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนอยากลองของ
หนูว่าวิวมันสวยอะเอาจริงๆเขาก็บอกว่าวิวห้องนั้นมันสวยจริงอันนี้ไม่เถียง
อืมอืมอืม อืมอาจจะมีคนไปบอกเขาว่าถ้าจะนอนโรงแรมนี้นะต้องนอนห้องนี้ วิวสวย
อาจจะใช
หรือเขาอาจ่จะโดนหลอกก็ได้ว่า คือให้มานอนห้องนี้แต่คนที่มันแนะนำบอกว่าแนะนำอาจจะไม่บอกว่าห้องนี้มีผี ก็ไม่รู้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นคน ถ้ามากับอากาไนท์เนี่ยน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงประมาณนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> รอฟังนะฮะ เหตุการณ์มันผ่านมานานแล้วไม่เป็นไรมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> อยากรู้ว่าเจออะไร
โอ้หนูก็คิดว่าเขาคงไม่มาเล่าหรอก
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ โอเคโอเคคุณเอ็มนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันหายตื่นเต้นนะ
ค่ะ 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 พี่แจ๊ คหายตื่นเต้นละ
อืม
หนูขอฝากอะไรหน่อยคนอื่นเขาฝากของกินกันอันนี้หนูคนข้างๆเขากดดันไว้ฝาก
อืม อืม
พอดี แฟนหนูทำงานบริษัทImage Watch ค่ะจะเป็นเครื่องซักผ้าที่เป็นแบรนด์ของคนไทยประกอบเองขายเอง
อ่า อ่าอ่า
ใครสนใจแฟรนไชส์เครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมตอนนี้มีบูธอยู่ไบเทคนะคะไปที่
อ่า
Image Watch ได้ค่ะ
อ่า
ถ้าบอกว่ามาจากThe Ghost นะคะแล้วคุณสามารถหาแฟนเอ็มเจอ รับส่วนลดไปเลยค่ะ แต่คนไหนเอ็มไม่บอกนะไปหาเอาเอง
แล้วเขาจะ
ใบแค่ว่า
อ่า
หล่อที่สุดในบูธ
แล้วคือเขาต้องไปหาคนหล่อในบูธนี้ แล้วก็
ใช่ไปหาเอาเองนะคะ
ไปหาส่วนลดนะ
ใช่ไปหาเอาเองค่ะบูธมีงานมีวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ
อันนี้มันเป็นเครื่องซักผ้าแนวอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะแบบเครื่องซักผ้าแฟรนไชส์หยอดเหรียญนะคะที่เราเจอกันเยอะเดี๋ยวนี้ใช่
อ่า โอเคเอาใครอยากทำธุรกิจตรงนี้ผมว่าตอนนี้หลายที่นะหลายที่ที่เขามีการเปิดกันแล้วก็ผมก็คิดว่ามันที่มันเปิดเยอะมีคนไปใช้เหรอวะขับผ่านทุกที่มีคนใช้ทุกที่
จริงๆทุกที่มันมีกฎอะค่ะว่าจะเปิดห่างกันประมาณถ้าในกรุงเทพประมาณโลนึงต่างจังหวัดประมาณ3
เออ อ่า
โลอะค่ะเขาจะมีกฎกันอยู่แล้ว
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่ะได้ครับคุณเอ็มใครอยากจะไปหาที่บูธชื่อ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
Image Watch เหรอ
ใช่ค่ะบริษัท Image Wash ค่ะเป็นบริษัทของคนไทยประกอบเครื่องซักผ้าเองแล้วก็ขายเองค่ะ
อ่า แล้วก็จะไปหา ผู้ชายหน้าตาหล่อๆซึ่งเป็นแฟนของคุณเอ็ม
ใช่ ใช่ไปหาเอาเองนะคะหล่อสุดในบูธ
นี่ มีคนก็ถามนี่ขิงมะเนี่ย
ไม่ได้ขิงหนูพูดจริง
โชว์ปะเนี่ยโชว์ว่าแฟนหล่อปะเนี่ย
ๆไม่ไปหาเอาเองค่ะว่าคนไหนถ้าเจอบอกว่าเออมาจากเดอะโกส
อืม
เดี๋ยวเขาเอาส่วนลดให้
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอหาผิดคนบอกมาจากเดอะโกส
หาผิดคนก็เขาก็จะงงๆหน่อยก็ปล่อยเขาไปแสดงว่าไม่ใช่
เดอะ อันนี้เอาให้คนเขาไปหน้าแตกกันหรือไงล่ะ
เออไม่แตกหรอกค่ะ
จะขายของนะแต่ต้องกฎกติกาเยอะอ่ะเนี่ย
ไม่ค่ะไปถึงเดี๋ยวก็เจอเพราะเขาอยู่ตลอด
<laughs> ต้องหน้าตาหล่อๆนะ
นอนหน้าตาหล่อๆค่ะสูง
โอเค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 จ้าจ้าจ้า
ๆขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
ได้ ขอบคุณจ้าคุณเอม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก